ข้าวข้าวกินหมด จ้า ขอบคุณค่ะ ขนมหวานร้านนี้อร่อย อันนี้อะไรกะทิเหรอ กะทิค่ะ โอ้จ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบางปะกอกค่ะ วันนี้จะมาซื้อหาซื้ออะไรกิน เลยพาเพื่อนๆมาชมดู ด้วยว่าตลาดบางปะกอกตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง ของกินเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดบางปะกอก อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่ ร้านนี้ขายดีนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตามเราเข้าไปชมกันดูข้างในนะคะว่ามีอะไรกินบ้างวันนี้ อันนี้จะตรงอยู่ตรงข้างหน้าตลาดบางปะกอกเลยค่ะ รถเมล์ค่ะ โอ้ ทำค่ะ เพื่อนๆตามเราไปชมกันเลยนะคะ อันนี้คลังยา นี่ตรงนี้ไปรถเมล์ไปรถเมล์ตลาดบางปะกอกค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตามเราเข้าไปชมข้างในเลยนะคะ ส้มตำ
ร้อยขายร้อยยี่สิบ
พัดจับ
ใส่ตู้เย็นไม่ได้ ไม่เค็มเนี่ยอร่อย
เอามันต้มให้ถุงหนึ่งสิ ช่วงนี้เงียบๆหน่อยใช่ไหม ฝนทุกที่เลยเนาะ เปิดเทอมด้วยมั้ง ค่ะ ใช่ไหม มันต้ม วันนี้ อ๋อ ลูกเดือยไม่มีเนาะ ลูกเดือย น้ำพริกปลาทู นี่น้ำพริกปลาทูเจ้าอร่อย สวัสดีค่ะ ค่ะ ฝนก็ตกได้ตกดีจังเลยเนาะ ของกินเยอะมากเลย เชียงกล้วย ก๋วยจั๊บ
ซอสฝาเขียวเหรอได้ได้ แล้วแล้วแล้วน้ำมันคือเอา
น้ำเต้าหู้ <laughs> ของขายเยอะมากเลยนะคะ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกสิบบาท ถุงเท่าไหร่อ่ะ จ้าเดี๋ยวซื้อถุงหนึ่งละกัน <laughs> ทำเองเหรอ โอ้ย ขายดีไหมอ่ะ เนาะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเนาะ จ้า ขอบคุณนะคะ ขายดีนะ อันนี้ข้าวเม่าเนาะ โอ้น่ากินค่ะ <laughs> ขายไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเนาะ <laughs> ขนมครก มีปอเปี๊ยะ
อ๋อยี่แก้ววันนี้
เออลูกค้ากุ้งผมทำความกุ้งให้มาก่อนผมรวย
เออธรรมดาผี
หมูปลา
ไม่บื้อไม่บื้อไม่บื้อ
ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นว่าเงียบนะคะ แต่ของกินก็ยังได้เรื่อยๆนะคะ มะม่วง ทุเรียน ผักขายเยอะมากเลยค่ะ เผือก ของขายเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ตลาดบางปะกอก ลิ้นจี่ลิ้นจี่จักรพรรดิ โลละแปดสิบ ลูกใหญ่ๆเลย มะม่วง อันนี้ก็โซนอาหารของกินเยอะนะคะ มีอะไรขายบ้าง วันนี้หยุดหลายร้านอยู่นะคะก๋วยจั๊บก็หยุดค่ะ อืม เขาบอกกระเพาะปลาที่นี่อร่อย ลองไปดูกระเพาะปลาสิ กระเพาะปลา จ้า มีคนแนะนำบอกว่ากระเพาะปลาร้านนี้อร่อย กระเพาะปลาหม้อใหญ่ๆเลย
จ้า
ขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ บางทีมาก็
หนูเปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะพี่
อ๋อจ้า เดี๋ยวเอาให้ชามหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
นั่งกินตรงนี้นะคะ ใส่เส้นหมี่ด้วยโอเคค่ะ
ได้ค่ะ คุณลุงเอาใส่ทุกอย่างไหมคะ
เพื่อนๆ ตรงนี้เป็นโซนอาหารที่เขา นั่งกินกันนะคะ แล้วก็มี เนี่ยค่ะ กุ้ยช่ายทอด ชิ้นละห้าบาท น่ากินอยู่นะคะ แล้วก็ มี โอ้โห ทอดก็น่ากิน ของกินเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ เราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแค่นี้นะคะ ที่ตลาดบางปะกอกอะค่ะ วันนี้ฝนจะตกมืดๆหน่อย มันเลยดูแบบเงียบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เปิดเทอมด้วย ขอโทษนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เรากินกระเพาะปลาก่อนนะคะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแค่นี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ